6 ปีมีทีแล้วคือมาทุกครั้งเลยไหมฮะ โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ รักครั้งแรก อยากร้องด้วยพี่ผมรู้สึกออกมาร้องอย่างเดียวเลยได้ร้องมาท่อนหนึ่งนะครับขออนุญาตร้องสัก 2-3 ท่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับผม
เอายังไง เอาที่สบายใจเลยค่ะ
เดี๋ยวผัดกันร้องคนละท่อน
ใครเริ่มก่อน
ตั้งแต่วันนั้น
อ้าว
ถึงวันนี้ หรือจะมี อะไรเหลืออยู่
นั่งยาวเลยครับขอโทษที
อยู่ ในหัวใจ
โอเคโอเค
รักครั้งแรก แปลกนักหนา การเวลา หรือทำให้ลืม ฝุ่นจะกลง ช้ำจะกลืน ฝุ่นจะฝืนให้ลืมน้ำคำ
นั้นยังคงอยู่ ถึงจะมีคู่ แล้วนะ
ยังจำ
ได้ ทุกวาจา
เดี๋ยวท่อนต่อไปได้
และที่เพ้อว่า ฉัน
รักเธอ
ขอฮุกอีกทีนึงพี่เข้าฮุกเลย ผมจำได้แล้ว
อะไรนะคะ
แปลกนักหนา การเวลา หรือทำให้ลืม ฝุ่นจะกลาง ช้ำจะกลืน ฝุ่นจะฝืน ให้ลืมน้ำคำ
มีเพลงอื่นอีกไหมพี่ พี่นาเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะฮะวันนี้ต้องขอบทุกคนมากๆจริงครับผมแต่ผมสงสัย
ขอบทุกคน
ให้ลืมน้ำคำนี่แปลว่าอะไรครับ
ให้ลืมน้ำคำมันแปลว่าอะไร
นี่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับคอนเสิร์ตสาวๆนะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับเจอแต่สิ่งดีๆคร ผมวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ ผมไปร้องต่อ